อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะอยากจะชวนมาที่ครัวเรือนไทยอยู่ตรงข้ามศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะติดกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูเป็นเรือนไม้สักบนพื้นที่สามไร่ครึ่งสวยเหลือเกิน เรามาคุยกับเจ้าของนะคะคุณสลันรัตน์เจนจาคะคุณหลีสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครัวเรือนไทยวัตถุประสงค์ที่มีเพื่ออะไรจ๊ะ
เดิมเนี่ยเราขายเป็นเรือนไม้สักทองใช่ไหมคะด้วยความที่เราอยู่ติดถนนแจ้งวัฒนะ
ค่ะ
เราก็เลยขายอาหารด้วยนะคะเพื่อให้ลูกค้าได้รับประทานอาหารอร่อยๆด้วย
ค่ะ
อาหารก็จะมีทั้งไทยทั้งจีนทั้งอีสานเลยนะคะ
ค่ะ
เชฟเรานะคะก็จะเป็นเชฟอาหารจีนระดับภัตตาคารห้าดาวนะคะ อาหารอีสานนี่เราก็จะมีเชฟอีสานนะคะ ก็จะเน้นความสดใหม่ของวัตถุดิบของเราก็จะมีบ่อในร้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอาหารของเราทุกจานเนี่ยก็จะอร่อยนะคะ แล้วก็มีความสดค่ะ ที่นำเสนอเนี่ยก็เป็นปลากระพงนึ่งซีอิ๊วนะคะ เราทานกับเส้นใหญ่ทอด ใช้ปลากระพงไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ นึ่งกำลังพอดี ปลากระพงก็จะนุ่มนะคะ ราดซีอิ๊วฮ่องกงนะคะ ทานกับเส้นใหญ่อร่อยมากค่ะ เมนูที่สองจะเป็นกุ้งแม่น้ำราดซอสมะขามนะคะ ก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำไซส์ประมาณสิบตัวโลนะคะกำลังทานนะคะ ก็จะเอาไปทอดแล้วก็ทานกับซอสมะขามน้ำตาลโตนดเคี่ยวนะคะ แล้วก็เราก็จะมีหอยจ้อนะคะ อันนี้เนื้อปูห่อด้วยกุ้งนะคะ
ค่ะ
เราไม่มีส่วนผสมของหมู
ค่ะ
แกะออกมาข้างในก็จะเป็นเนื้อปูแน่นๆเลยนะคะ
จากหอยจ้อไปถึงไก่ย่างกันหน่อยอีสานละ
ค่ะ ไก่ย่างตัวนี้จะเป็นไก่สามสายพันธุ์นะคะ จะเลี้ยงที่ขอนแก่นค่ะ เราก็จะนำมาหมักแล้วก็นำมาย่างนะคะ เราจะใช้วิธีอบโอ่ง การสัมผัสไฟเนี่ยจะน้อยกว่านะคะ มันจะดีต่อสุขภาพของลูกค้ามากกว่า เมนูแนะนำนะคะที่ลูกค้าชอบมากก็จะเป็นข้าวผัดคะน้าปลากุเลาเค็มนะคะ เราใช้ปลากุเลาเค็มจากปากใบมีชื่อมากนะคะ แล้วก็เราใช้ปลากุเลาไซส์ใหญ่ค่ะ ผัดออกมาก็จะหอม
กลิ่นหอมมากมิหน้าลูกค้าติดอกติดใจร้านเราเปิดกี่โมงคะ
ค่ะ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สี่ทุ่มนะคะ เปิดบริการทุกวันค่ะ
ค่ะ รับจะเลี้ยงได้กี่ท่านจ๊ะ
รับตั้งแต่กรุ๊ปเล็กนะคะ ประมาณ ยี่สิบ ท่านนะคะ ถึงกรุ๊ปใหญ่ประมาณ สองร้อย ท่าน
อ่ะแล้วถ้างานมงคลสมรสยังไงจ๊ะ
งานแต่งนะคะ เราก็จะจัดครบหมดเลยนะ จะมีนายพิธีดูแลตั้งแต่ต้นยันจบนะคะค่ะ
สมบูรณ์แบบไม่ต้องคิดมากเลยเจ้าบ่าวเจ้าสาวจูงกันเข้าไปเลยแทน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 ได้เลยแต่งงานเสร็จสรรพวันนี้หรีดต้องขอการันตีให้ครัวเรือนไทยเป็นอร่อย
ค่ะ
เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน ครัวเรือนไทย ตั้งอยู่ที่ถนนแจ้งวัฒนะ ร้านอยู่ตรงข้ามศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะ ติดกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพู ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านครัวเรือนไทย คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ